ทุกคนดูค่ะ นี่พ่อ พ่อเตรียมน้ำเตรียมของจะไปทำงาน พ่ออยู่นี่ <laughs> ไอ้หน้าแหลมอยู่นี่ <laughs> หมูปิ้ง ขึ้นรถรอเลยค่ะ ขึ้นสองขาแล้วด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีแอบส่องแม่อีก <laughs> ไหนดูหน้าคนอยากไปทำงานดิ ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย จ๊ะเอ๋ <laughs> ขึ้นแล้ว ขึ้นสองขาแล้ว รอแล้วเนี่ย เออ พ่อยังไม่ได้ขึ้นรถเลย เอาวันนี้นั่งข้างหน้านี่แหละวันนี้ ตัวเต็มรถเลย ดู ดูค่ะ ดูค่ะ ลีลาการขึ้นรถของเธอ สองขาขึ้นมาปุ๊บ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อย นั่ง แน่ แน่ ลืมแม่เลย ไม่อยู่กับแม่เลย ลงมาเลย ลงมาอยู่กับแม่ มาลูกมา มาเร็วๆ ไม่อยู่แล้ว อารมณ์นี้ดูดิ เมินด้วย เมินแม่ดู ไปแล้ว วิ่ง เนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ ไปทุกที่ที่มีพ่อเนาะ